คุณชาวีคะทำไมต้องจับพวกเรามาห้อยหัวแบบนี้ด้วยคะ
ก็เพื่อว่าผมจะได้รู้ไงว่าผมของใครอ่ะแข็งแรงที่สุด เอาละ แล้วตอนนี้ผมก็รู้แล้วว่าใครผ่านการคัดเลือกและไม่ผ่านการคัดเลือก
นี่แกทำบ้าอะไรของแก ถ้าเกิดฉันขาหักขึ้นมาใครจะรับผิดชอบ
เธอตกรอบแล้ว ผมของเธอแห้งเสียแล้วก็ไม่มีน้ำหนัก กลับบ้านได้แล้วไป
อะไรนะ ไหนบอกว่านี่คือการคัดเลือกภรรยาไง แค่ผมเสียก็ไม่ผ่านการคัดเลือกแล้วเหรอ
ขนาดผมตัวเองเธอยังดูแลไม่ได้เลย แล้วเธอจะดูแลฉันได้ยังไง ออกไปได้แล้วไป
เฮ้ย เออ ฉันไปก็ได้ คิดว่าฉันจะง้อหรือไง
ส่วนเธอสองคนอ่ะ ผ่านการคัดเลือก เข้ามาในบ้านได้
นี่ใครเหรอคะ
ฉันเป็นพี่สาวของชาวีอะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เงื่อนไขต่อไป คือพวกคุณสองคนต้องเสียสละเส้นผม มาทำวิกผมให้พี่สาวของผมที่ป่วยเป็นมะเร็ง พวกคุณจะยินดีไหม
อะไรนะ จะให้ฉันเสียสละเส้นผมอย่างนั้นเหรอ ไหนบอกเป็นการคัดเลือกภรรยา นี่หลอกฉันมาตัดผมชัดๆนี่
ก่อนที่จะผ่านการคัดเลือกมาเป็นภรรยาของผมเนี่ย พวกคุณต้องยอมรับเงื่อนไขนี้ได้ก่อน
ไม่มีทางเงื่อนไขบ้าบออะไรกันเนี่ย เสียเวลาจริงๆ โอ๊ย ฉันไปดีกว่า
ชาวี พี่ว่าพอเถอะ ไม่มีผู้หญิงคนไหนเสียสละเส้นผมที่ตัวเองอุตส่าห์บำรุงมาอย่างดีให้คนที่เป็นโรคมะเร็งใกล้ลาโลกอย่างพี่หรอก
ผมก็แค่อยากให้พี่ได้เส้นผมที่ดีที่สุดมาทำวิกอ่ะ ผมรู้นะว่าพี่แอนเสียใจมากอ่ะ ที่ต้องเสียเส้นผมจากการทำคีโมอ่ะ อย่างน้อย ก่อนที่พี่จะจากไปอ่ะ ผมอยากให้พี่มีความสุขที่สุด
แบบนี้นี่เอง ฉันเข้าใจแล้วค่ะ ตกลงค่ะ ฉันจะแบ่งเส้นผมของฉันให้คุณทำวิกเอง
จริงเหรอ นี่เธอพูดจริงเหรอ ฉันก็เป็นคนหนึ่งที่รักเส้นผมของฉันมากเหมือนกัน ฉันเข้าใจนะ ว่าเธอเจ็บปวดมากแค่ไหนที่เสียมันไป
ถึงฉันจะตัดผมออกเนี่ย เดี๋ยวมันก็งอกใหม่ค่ะ แต่ไม่เหมือนชีวิตของคุณที่มันงอกใหม่ไม่ได้ ถ้าผมของฉันทำให้คุณมีความสุขในช่วงเวลาสุดท้าย ฉันเสียสละได้ค่ะ
บิว ฉันสวยไหม
สวยมากๆเลยค่ะคุณแอน ผมทรงเนี้ยเหมาะกับคุณแอนมากๆเลยนะคะ
จริงเหรอ บิว ฉันขอบใจเธอมากๆเลยนะ ที่ช่วยสานฝันให้ฉัน ก่อนที่ฉันเนี่ยจะจากโลกนี้ไป
คุณแอนไม่ต้องขอบใจฉันหรอกค่ะ ฉันยินดีค่ะ
บิว แล้วผมของเธอล่ะ เธอเสียใจไหม ที่ต้องตัดมันออกไปอ่ะ
ไม่เลยค่ะคุณแอน ฉันบอกคุณแอนแล้วไงคะ ว่าผมของฉันเนี่ยมันเกิดขึ้นใหม่ได้ แต่ว่าความสุขของคนเราอ่ะไม่ได้เกิดขึ้นมาบ่อยๆ แล้วอีกอย่างนะคะ ฉันเป็นคนตัดสินใจแบ่งเส้นผมให้กับคุณแอนเอง ฉันไม่เสียใจเลยสักนิดค่ะ
บิว เธอเป็นคนดีจริงๆนะ ก่อนที่ฉันจะจากโลกนี้ไปอ่ะ ฉันก็สบายใจแล้ว ว่าน้องชายของฉันมีภรรยาที่ดีอย่างเธอ
คุณบิวครับ เพื่อเป็นการตอบแทนน้ำใจของคุณ แต่งงานกับผมนะครับคุณบิว
ฉันอยากเป็นเจ้าภาพงานแต่งให้พวกเธอสองคนน่ะ บิว มาเป็นน้องสาวฉันอีกคนนะ
ค่ะ
ชาวี อันเนี้ยเป็นหนังสือมอบอำนาจ ฉันยกทรัพย์สินทุกอย่างของฉันให้กับเธอเพื่อเป็นการตอบแทนน้ำใจ
คุณแอน
เธอสมควรได้รับมัน รับมันไว้เถอะ ถึงฉันตายไปอ่ะ ฉันก็เอาอะไรไปไม่ได้อยู่แล้ว ฉันขอใช้อันเนี้ยเป็นการตอบแทนความดีของเธอนะบิว
ขอบคุณนะคะคุณแอน ขอบคุณจริงๆค่ะ